โอเคครับก็กลับสวัสดีกับเพื่อนคนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม นี้อีกเช่นเคยท่านผู้ชมนะเป็นภาค4วันนี้จะมาเล่นด่านที่2กันนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผมนะครับ ว่า8โมงนะครับผมนะครับเผลอนอนไปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา2:36 น.โอเคเอาล่ะไปเล่นกันเลยท่านผู้ชม รอมาก่อนเอาล่ะกดมา โอเค ผมจะเล่นผู้นำฝ่ายอเมริกานะครับ โอเค ย้ายมาตรงนี้ จากนั้นผมจะให้เอารถถังนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ เพื่อยิงนั่นเอง จากนั้นผมนี้ครับก็จะได้ เสกปืนนะครับ โอเค กดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไป ทหารตรงนี้นะครับ เพื่อยึดนะครับจะให้รถถัง E1 นะครับมายึดนะครับเพื่อเราจะได้ เมือง E1 ได้ใช่ โอเค เอาละ ผมขอซื้อนี่ก่อนสร้างเกาะนี้ โอเคได้แล้วกดกากบาท โอเค ปุ่มเล็กนิดเดียวนะ ใครจะไปกดได้โอเค มา ผมก็จะไปยึดอันนี้ก่อนนะอย่างแรกเราต้อง ยิงรถถังคันนี้ก่อน โอ้ดีนะที่ผมได้กดทันนะใช่ ถ้ากดไม่ทันแล้วก็โดนได้เลย ประหยัดงบน้อยนะครับ ประหยัด พูดแบบว่าอะไรวะไม่รู้ โอเค เอาละ สกิปไปเลย โอเค คือผมไม่ได้โหลด TikTok นะครับเนื่องจากว่า TikTok มันกระตุกนะครับ โหลดแค่ YouTube กับ Facebook ก็พอแล้วนะครับ โอเค เอาได้ฝ่ายอเมริกาฝ่ายผู้นำอเมริกาไปอยู่ตรงนี้ทำไม ในว่ามันยิงตรงนี้ได้แล้วอะไรวะ โอเค ยิงเลย ยิงเลย ผมก็จะยกทหารไปอยู่ตรงนี้เอา อเมริกายนเยอรมันยึดแล้วนะครับท่านผู้ชม จะต้องยิงก่อน ยิงดิ โอเครถพังแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทหารสองคนนี้ครับเฝ้าไปทุกชม เผื่อมีอันตราย โอเค สกิปไป กดตรงนี้ เอาล่ะผมจะให้ผู้นำฝ่ายอเมริกา มาอยู่ตรงนี้เพื่อยึดตรงนี้ก่อน เนี่ยมันจะใกล้ไปถึงจุดนี้แล้ว ผมก็ยิงก่อน จากสองปืนกล ใช่ดิหนึ่งปืนกลแล้วก็ทหารหนึ่งคนนะครับ โอเค ลองกลุ่มไลท์นะครับ เรียบร้อย เอาลืมไปยังไม่ถึงนี่หว่า ต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม โอเค เอาล่ะ ผมก็ เนี่ยเฮ้ย เขาได้ เอ้าเดี๋ยวยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้โหยังไม่ถึงอะไรวะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ให้ ทำเกมดีๆก็พอแล้วใช่ น้องกลุ่มเลยจะมาตรงนี้ทำไม นี่มาตรงนี้ก็โดนยิงนะ ใช่ มา กดเลย
แอปไปยังทำนี่ไอ้เบิ้งไอ้ไฟล่มเลย อุ้ยผมคุณได้ล่ม เลยไอ้ไฟ
โอเคเอาล่ะยิงครับท่านผู้ชม ยิงตรงนี้
ต้นบุคคลเพื่อน
แล้วผม ก็จะมาล็อกผมตรงนี้เพื่อยิงนะครับ เฮ้ยจะเกือบได้แล้วท่านผู้ชม โอ้โหไม่ได้เลย โอเค กดต่อไป ผมยึดเมืองนี้ให้ได้ ถือซื้อได้แล้ว ยึดได้แล้ว ยิง ยิงยิงยิง โอเค yes ในที่สุดท่านผู้ชม ก็ยึดได้สักทีโอเคเอาล่ะคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ใครชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยคนนะโอเค bye bye ครับ